วิทยาลัยการอาชีพ2ได้รับโล่เกียรติคุณในการเป็นสถาบันต้นแบบในการพัฒนานวัตกรรมอาชีวศึกษาและนักเรียนได้รับเหรียญรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงในโครงการสร้างสรรค์เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ วิทยาลัยการอาชีพ2โดยนายนิพันธ์เมืองพระผู้อำนวยการเข้ารับโล่เกียรติคุณ วิทยาลัยการอาชีพ2เป็นสถาบันศึกษาต้นแบบในการพัฒนานวัตกรรมอาชีวศึกษาโครงการเสริมสร้างคุณภาพการศึกษาขนาดเล็กให้ได้มาตรฐานอาชีวศึกษาประจำปีงบประมาณ 2557 และโครงการเสริมสร้างคุณภาพการเรียนการสอนด้วย ICT โดยมีดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นผู้มอบในงานประชุมผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาประจำปีงบประมาณ 2558 ณ โรงแรมใบบุญแกลน จังหวัดเลยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพ2โดยการนำของผู้อำนวยการนิพันธ์เมืองพระได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงการสร้างสรรค์เยาวชนคนรุ่นใหม่ในหลักสูตร ICT โดยมีครูวุฒิชัยคำมีสว่างครูปรเมศ BoOnSeRt เป็นผู้ฝึกสอน ซึ่งผลปรากฏว่ามีนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ2รับรางวัลดังนี้ ได้รับเหรียญเงินได้แก่นางสาวสุมารินแก้วสุขนายก้องภพหงระไนระดับเหรียญทองแดงได้แก่นางสาวหนึ่งฤทัยเมืองทิพย์นางสาวลลิตาใจยนและนางสาววิชยาดาเป่งสาย โดยได้เข้ารับรางวัลณสำนักคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ